ว่าเวลาเราทำซีรีส์ของเราเองแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบเก้า
เราจะได้หยิบบางอย่างออกมาใช้ได้บ้างว่าในมาตรฐานสากลนั้นเขาทำอะไรไปแล้วบ้าง
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นละครที่อยู่ใน
ตอนนี้กำลังตัดผมให้แม่นะคะตัดด้านหน้าไปแล้วนะคะตอนนี้กำลังตัดด้านหลัง
เอเชียธรรมดาปกติไม่ได้ ตอนนี้มัน worldwide ไปมากกว่านั้น ช่องทางการดูของคนไม่ได้ดูแค่ในทีวีเฉยๆมันดูผ่านแพลตฟอร์ม
พ่ออยู่นี่นะจ๊ะ
มันดูผ่าน YouTube มันดูผ่านโทรศัพท์มือถือ
แม่นั่งตัดผมอยู่นะคะ
นอกจากคุณพี่เจ้าขาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราวางแผนต่อไปเนี่ยก็คือละครที่อย่างที่บอกมีขนาดสั้นลง มีความน่าสนใจมากขึ้น หรือบางอย่างอาจจะเป็นละครที่เรายังไม่เคยทำตัวละครอาจจะไม่ใช่พระนางอย่างเดียวแล้วอาจจะมีตัวละครที่สูงวัย หรือว่าอาจจะมีตัวละครที่ไม่ใช่ละครวายหรือไม่ใช่ละครเอ่อเอ่อละครละคร sapphic
โอ้โห
แต่ว่ามีตัวละครเหล่านั้นน่ะ
เดี๋ยวนะแม่นะแป๊บนึง
ปะปนอยู่ในละครของเราแทรกๆอยู่ด้วย
หาที่ตั้ง
เพื่อให้เห็นว่าในชีวิตจริงที่เราที่เราดำเนินอยู่เนี้ยกับในละครนั้นน่ะ
ตัดใกล้เสร็จแล้วจ้า
มันเดินอยู่บนคู่ขนานเดียวกัน
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับป้าแจ๋วแล้วก็ทีมงานนักแสดงทุกๆคนด้วยนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เรามาติดตามกันต่อดีกว่านะคะสำหรับคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ อี พี สาม อย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะคะ เพื่อดันเทรนด์ X นะให้ปังปังปังกับแฮชแท็กคุณพี่เจ้าขา อี พี สาม ซึ่ง อี พี ตัว E กับ P นี่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
อ่า
เอออ่ะบอกบอกไว้เดี๋ยวคนจะไปพิมพ์เป็นภาษาไทยใช
จะได้ดันตรงกัน
เออ
สองทุ่มครึ่งได้ยัง
่
ได้สิได้
เออดูเลย ไปค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่มาแรงของทางช่อง สาม เหมือนกัน แล้วก็น่าสนใจมาก ๆ กับรายการ Survival นะคะ อย่างช่วงเอเชียซีซั่นสองค่ะ เตรียมลงจอให้ได้ชมกันผ่านทางหน้าจอช่อง สาม วันอาทิตย์นี้แล้วค่ะ หลังจากประสบความสำเร็จจากซีซั่นแรกมาแล้วนะคะ รายการ Idol Survival ช่วงเอเชียก็กลับมาอีกครั้งกับซีซั่นที่ สอง ซึ่งความพิเศษของซีซั่นนี้ก็คือนางเอกหน้าผู้ก่อตั้งรายการอย่างน้องญาญ่าอุรัสยาเน็ตไอดอลอีกหนึ่งสัญชาติไทยนะคะกับน้องแบมแบมนะคะก็ขึ้นแท่นมาเป็น mentor ค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นคือแบมแบมยังควบตำแหน่งเป็นโปรดิวเซอร์อีกด้วยค่ะ ซึ่งสาวแบมแบมนะคะเจ้าของของเราก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์ทั้งสองคนค่ะ ซึ่งงานนี้ญาญ่าบอกว่าเคยดูซีซั่นแรกมาแล้ว เป็นรายการที่น่าสนใจมาก แต่พอได้ก้าวเข้ามาตรงจุดนี้บอกเลยว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะคะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ส่วนแบมแบมเองก็บอกว่าอยากจะให้ความรู้ที่มีให้กับน้องๆมากที่สุด อะไรดีก็ชมไป ส่วนอันไหนมันไม่ใช่ก็ต้องแนะนำน้องๆไป ซึ่งความเดือดของซีซั่นนี้ก็คือการให้เกรดผู้เข้าแข่งขันแต่ละคน เพราะเราต้องพูดความจริง บรรยากาศซีซั่นแรกเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงกับซีซั่นนี้นะคะ เป็นผู้ชายก็ดูแตกต่างกันไง กติกาก็จะซับซ้อนมากขึ้น ต้องใช้ survival skill เยอะพอสมควร ไปฟังเสียงน้องกันค่ะ
สนุกนะสนุกสนุกค่ะจริงๆเคยดูเอ่อ ซีซั่นแรกไปนิดๆหน่อยๆค่ะก็รู้สึกว่าแบบโอ้รายการแบบ Idol Survival มันมันน่าสนใจมากๆเลยแล้วเมื่อเราได้เหมือนแบบเหยียบเข้ามาในโลกนี้ก็แบบโอ้ มันไม่ได้ง่ายเลยจริงๆค่ะสิ่งที่เดือดสำหรับซีซั่นนี้คือแบบบรรยากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
อ่า
เพราะว่าครั้งแรกเป็นผู้น้องๆผู้หญิง
อืม
ครั้งนี้เป็นน้องๆผู้ชาย และกฎกติกาที่มันอาจจะซับซ้อนขึ้นมันขึ้นแบบ
อืม อืม
มีความละเอียดอ่อนให้น้องๆเหมือนต้องต้องใช้ survival skill เยอะ เสียน้ำตากันเยอะพอสมควร
ใช่
ซึ่งก็เซอร์ไพรส์ย่าเหมือนกัน แสดงว่าเขาอยากอยากทำจริงๆอ่ะอืม
ใช่ใช่ครับผมอะอะไรดีผมก็ชมอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันอ่าขาดไปหน่อยนิดนึงผมก็พยายามที่จะบอกเขาเพื่อให้เขาไปพัฒนาในจุดที่แบบว่าอ่ามันยังขาดไปสำหรับเขาอะครับผมเรื่องพัฒนามันก็อยู่ที่ตัวน้องๆเองนะครับว่าเขาจะนำคำของพวกเราเนี่ยไปแบบว่าปรับใช้ได้มากขนาดไหนครับผมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆอ่าหกสิบคนเนี่ยก็อยากให้ติดตามด้วยแล้วกันครับรับรองว่าสนุกแล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยเก่งครับผมซึ่งอยากมาให้ทุกคนเนี่ยดูอ่าความพัฒนาของน้องๆเขาแล้วกันครับแล้วก็มาดูครับว่า
อืม อือฮึ อืม อืม
final เนี่ยใครจะได้เดบิวต์ยังไงก็รอติดตามกันด้วยแล้วกันครับผม
ก็ได้ช่วงเอเชียซีซั่นสองนะคะ จะออกอากาศในตอนแรกวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีทางหน้าจอช่อง สาม กด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ค่ะ
ทุกเย็นวันอาทิตย์ช่องสามเราเดือดแน่นอนช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ
อืม จริง
ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวไอทีกันครับ
เนี่ยรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
หวานหอมรสซุปกระดูกหมูแท้ๆ
ผสานเกียวเล้งและคาตัง หวาน
หอม
เพิ่มหมูสองเท่า ต้องรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
ไปด้วยค่ะเก้าอ่อนหวานนิดนึง
เอาพี่อินด้วย
ขอกุญแจหน่อยสิ อ่อนหวานหน่อยเก้า
เนี่ย อ่อนหวานละมอคโคนาทริโอสูตรน้ำตาลน้อยลง แต่ยังคงความอร่อยอ่อนหวานแบบก้าวเลือก
เดแฮร์แชมพูปิดผมขาวผสมสารสกัดจากธรรมชาติ ทำเองง่ายๆที่บ้าน ใช้ได้ทั้งชายและหญิง มีสองสีให้เลือก สีน้ำตาลและสีดำ แบบขวดและแบบซอง หาซื้อได้ที่ Shopee Lazada สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท เดแฮร์
ดีมอลสนับสนุนทุกการเล่น ให้ fail ได้ fail จนดีมอล
Girlfriend เอ็ม วี พี ได้ป่ะ เธอเคยรักฉันหรือเปล่า สู่การเดินทางถึงซิงเกิลที่ สี่ ยาวไป Move It นี่คือ สิบสาม หนุ่มบอยกรุ๊ปวงโซล่า ติดตามทุกผลงานของโซล่าได้ที่
อยากมียิ้มด้วยฟันที่ดูแข็งแรงใช้ ดรเจ ผู้เชี่ยวชาญประจำบ้านที่ดูแลครอบครัวเรา สิ่งดีๆ จัดเต็ม ดรเจ ยาสีฟันแบบออร์แกนิกที่ผู้เชี่ยวชาญคิดมาครบจบในหลอดเดียว
ยิ่งวัยผู้ใหญ่ยิ่งต้องใส่ใจร่างกาย เลือกแอนลีน มีสารอาหารหลากหลาย ได้ประโยชน์ ดื่มแอนลีนทุกวัน
อยากดูผิวอ่อนกว่าวัยจนใครก็เดาอายุไม่ออก ลอง Olay Regenerist ที่ผสานไนอาซินาไมด์และคอลลาเจนเปปไทด์
เป็นไง <laughs>
ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ในยี่สิบแปดวัน
เป็นไง สวยไหมเอ๊ะเอ๊ะอีนี่สวยไหมสวยไหมเอ๊
ผิวดูอิ่มฟูกระชับ Olay Regenerist
ะชูสองนิ้วหน่อยดิเอ๊ะยิ้มหวานอ่ะ
ซื้อดัชมิลวันนี้ สแกนบนกล่องได้ทุกสินค้า มีสิทธิ์ได้คุ้มสามต่อ ต่อที่หนึ่ง เปลี่ยน point เป็นส่วนลด ต่อที่สองใช้ point แลกของรางวัล
<laughs> ขอบคุณค่ะนะคะ
ต่อที่